สิได้มานึ่งปลาเด้ครับพี่น้อง ตะไคร้เด้ก่อนอื่น เบิ่งปลาคอเนี่ย โอ้ย คาดว่ามันเต็มหัวเด้ เอาตะไคร้ลองก่อน เอาเบิ่งเลยครับ มื้อนี้นึ่งปลาแซ่บๆเหมือนกันเลย กล้องยืนฝั่งนี้ได้ยืนฝั่งนี้ได้ สูตรไผสูตรมันเลย ผักเข้าไปในห้องจะน้อยเลยครับ เอามีบวบเนาะ ห้องลงไปจะน้อย ที่เด็ดเลย ปลาคอใหญ่ นี่ ซับเครื่องดีกว่า พี่น้องครับ เนื่องด้วยว่ามันตัวใหญ่แห้ง สับเครื่องครับ อืม นี่ครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ พักลงไป หลังจากนั้นก็รอเวลา หนึ่งไว้น้ำกันเลยครับ เห็นหน้าบ่ครับเห็นหน้าบ่ให้เห็นหน้าน้ำแน่ครับให้ออกกล้องน้ำแน่ให้ออกกล้องน้ำแน่ครับ บางคนมันก็สิเพิ่นบางคนมันก็สิเอาเกลือห้วย ให้ผักมันออกเข้มจักหน่อยด้วยครับ นี่ คุณโจโก้เลย นี่ เวลามันร้อนมั้งเวลามันร้อนมันก็สิยุบลง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกัน